Here on Game Grumps, we like to make our insults work together.
I said, hey, you want to make a channel where we yell at games? And you're like, okay. Ah! Yeah.
That happened now!
Here on Game Grumps, first episode.
You don't want to be microphone? You don't want to be microphone. Seriously?
You get microphone here.
What do you think you are?
ก็วันนี้เราอยู่กับบริษัทโง่ๆกับลูกโป่งโง่ๆกับของโง่ๆกับตู้เย็นโง่อะไร <laughs> มันคืออะไรช่างมันโง่ๆวันนี้เราก็จะมาเปิดรับสมัครคน เพื่อหาว่าใครจะมาทำแทน แล้วก็ ใครเนี่ย เฮ้ย เติน บ้านกู เอ้ย บริษัทกูเตินไอ้ห่า แม่งช่างมัน โอ้ย วันนี้อยู่กับ พ่อแม่เรา โอ้โห หล่อเนี่ย โอ้ ใครเอาซอยทับมาไว้ข้างบนวะเนี่ย มันบ้าไปแล้ว แล้วนี่มันเล่นยังไงเนี่ย ไม่เห็นมีสายต่อไปเลยเนี่ย เอาช่างเถอะ อาจจะ ใครจะมาสมัครงานเข้ามาเลย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย กระเป๋าลอยได้ เฮ้ย
โค้ชอยู่นี่ครับ
เอ้า ตัวเตี้ยจัง
ช่วงนี้ผมตัดขาเองนะ
อ้าวเหรอ รถชนมา
ฝากกระเป๋าหน่อยครับ
เออ
ฝากกระเป๋าหน่อยครับ
ครับครับครับ ดูมันดูมัน
ขอบคุณครับ
กูไล่มึงออกเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อะผมมาสมัครงาน
อ๋อ แผนกมี ชื่ออะไร
ชื่อนูนนะ
นามสกุลอะไร
สกุลนั้นนะ
เอ้า ใครมันยินตายตายไป ช่างมัน ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น วันนี้จะมาสมัครงานใช่ไหม
ครับ
ขากูจนจนแล้ว จบมาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากดาวคุโลกใต้ฮะ
คุณรอด โอ้โห เห็นหน้าแล้วเหมือน เอา อยากอยู่แผนกอะไรเนี่ย
อะไรก็ได้ครับที่มีงานทำฮะ
เห็นหน้าแล้วมี อันนั้นเกมเมอร์เลยไหม
ได้ครับ
ไปได้ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผมขอกระเป๋าคืนด้วยครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ เอา โอ้ย เขาเตะเข้าหน้ากูเลย ไปแล้ว ใครมา เข้ามาโล ไม่เขิน ไม่ต้องอายโล โอ้โห เด็กอายุ หวัดดีดิทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
โอ้โห อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประธานครับ
ครับ
ส้วมเต็มมาทำไงเนี่ย
อ๋อ เรื่องของแม่มึงนะครับ
โอเคครับ
อ่ะ อายุเท่าไหร่
20 ปีครับ
20 ปีครับโอ้โห
ประธานครับ
ครับ
น้ำท่วมบริษัทเราแล้วฮะทำไงดีครับ
อ๋อไป วิทย์น้ำสิครับ
โอเคครับ
<laughs> อ่ะวันนี้คุณเอ้ยแล้วคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ มึงอย่าใส่หน้าดิ มึงอย่าใส่หน้าดิ
ประธานครับ
ครับ
ไฟบริษัทระดับนะครับ
อ๋อไปจ่ายดิออกไปก่อนเดี๋ยวค่อย
เงินไม่มีฮะเงินทุนไม่มีเลยครับบริษัทเรา
เงินไม่มี เอาไป
ไหนครับโอเคครับขอบคุณครับ
ยังไม่ให้
อ่า และนี่คืออะไรครับท่านประธาน
เฮ้ยกระเป๋าผมกระเป๋าผมทำไมมาสมัครงาน
เอาเลยครับขอโทษครับเอาไปเลยฮะ
เอาไป
ไหนครับท่านประธานครับ
กูเสพมัวอ่ะตามเป่าก็ไม่รู้
โอเคครับท่านประธานครับ
พวกอาวุธมาโรงเรียนเอ้ยมาบริษัทเหรอ
เปล่าครับมันเป็นแค่ดาบในตำนานฮะ
อ๋อ
ประธานนะครับ
ไว้สู้
ผมฝากกระเป๋าหน่อยครับ
เออไว้สู้กับโลใช่ไหม โลของผู้หญิงอะ
ครับ ครับครับไปสู้กับปีศาจนะเพราะผมมาจากเรื่องปีศาจนั่นเองนะฮะ
อ่า
เรื่องหาอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้
ชื่ออะไรครับยังไม่รู้เลย
ชื่อฟินนะชื่อฟินนะโอฟิน
ประธานนะครับ
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
ออก ไปก็ได้ครับท่านประธาน
ไล่มึงออกวันนี้เลย มาโล เอ้ย มึงยืนค้างหัวผู้ใหญ่ไม่มีมารยาทชื่ออะไรโล
ชื่อฟินครับ
นามสกุล
ประธานนะครับนักข่าวมาสัมภาษณ์งานนะ
ฮะ
นักข่าวอยากจะปา
อ่ะแชร์หน่อยแชร์หน่อย
มาถ่าย
เซลฟี่เซลฟี่
มาถ่าย ท่าทานครับ
อ่ะถ่ายดิเออ เออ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  thank you เออพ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 อกูแสบตา
โอเคครับท่านประธานครับ
กูไม่ใช่นันเลดนะโห ออกจะหล่อเหมือนมาริโอ เงียบอ่ะแล้ว อยากอยู่แผนกอะไรขอฮะมีเกมเมอร์
แผนกอะไรก็ได้ฮะแผนกอะไรก็ได้ขอให้มีงานทำฮะ
เกม เกมเมอร์อันนั้นแผนกเช็ดส้วมไปเชฟเมนเลยเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยเชฟเมนไปเลย
ครับผม
อ่ะ
ท่านประธานนะครับ
เอา
ครับ
บ้านท่านประธานพังแล้วฮะ
อ่ะบ้านกูพัง
โดนระเบิดครับผม
ขี่รถกัน บ้านกูพังว้า
เอาท่านประธานบ้านพังเหรอท่านประธานท่านประธานบ้านพัง
เออ เอือ
โอเคพวกเรายึดบริษัทไปนั่งกันเลยเว้ย
เออ
เฮ้ยเรายึดบริษัทเลยเฮ้ย
กูหลัดในก่อนแป๊บ แต่ดีแต่ดีและดีแตนแตนแต่ดีแต่ บ้านกู
ไหนท่านประธานบ้านท่านอยู่ไหน
นู่นน่ะตื่นนู้นไปแล้วอาจะ
ท่านประธาน
ไอ้เชี่ยโอ้ยกูว้าไปแล้ว
ผมมีคน กบฏต่อท่านประธานอ่ะ
เข้ามาข้างในดิ
เฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะ
ท่านประธานครับ
ครับ
มีอะไรจะมาบอกครับท่านประธานผมเจอตัวอะไรไม่รู้ครับท่านประธาน
ครับ
Error นะครับผม error ตัว error
ท่านประธานครับ
เฟดดี้ฮะ
ท่านประธานครับ
อุ้ยแทงไม่ฆ่าตายเลย
ผมมีอะไรเยอะบอกครับท่านประธาน
ยิงดิ
ว่า
มันเป็นตัวอะไรครับท่านประธาน
อ๋อตัวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อครับท่านประธานครับ
อุ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยใครวะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับมีเพื่อนมาหาครับ
ครับ
What the fuck
มีเพื่อนมาหาแล้วท่านประธานนะเห็นไหมฮะ
ผมเป็นหน่วยสังหารนะถึงได้มาสมัครงานโอ้ยโดนอีกแล้ว
นะ ไหนเพื่อน
เฟดดี้
นี่ฮะท่านประธานครับตัวเนี้ยครับ
นะ
เออไม่ใช่ครับท่านประธานผมพูดผิดนะเอาโทษครับ
อันนั้นเฟดดี้
ท่านประธานนะครับมีคนส่งของขวัญมาให้ท่านประธานนะ
ครับ นะ
แอนดิ
อันเนี้ยครับ
เพลงเพลงบอลเนี่ยเฟดดี้
อุ้ยของขวัญขอบคุณมาก รู้แทงมึงหัดมี
เฟดดี้
แทงกูจะเปิดของขวัญ
เฟดดี้
ทำไมท่านประธานเขา
เอาท่านประธาน
ไอ้ฟิน
ตายอ่ะ
นะครับมีของขวัญมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
นี่เป็นไงรู้ด้วยเขามีมายากแค่ไหนโธ่มึงดู
นี่ฮะ
ยิงตัวโอนี้
เอ้ยเหมือนผมเคยเจอที่ไหนเลยคุณมันคืออะไรเหรอ
เมื่อกี้นี่แหละครับ
อ๋อเหรอจริงอ่ะ
ครับ
เหรอ
จริงครับ
เซเบอร์ซอสมาแล้ว
อันเนี้ยครับ
ดาบไม่อยู่ใต้เท้า
ผมเปิด เนี่ยไม่มีอะไรครับ
ท่านประธานครับต้องกด E ตรงกล้องครับแล้วท่านประธานจะรู้เลยครับ
อีที่อะไรอี
ไม่มีอะไรเลย
เออท่านประธานท่านรู้แน่นอนท่าน
ไม่มีอะไรเลยอย่ายิงครับอย่ายิงไม่เอา
กด E กล้องนะกด E ที่กล้องนะครับท่านประธาน
เฟดดี้เนี่ย
ตอนนี้นะฮะมีคน
ตัวนี้ด้วยครับท่านประธานครับ
ท่านประธานนะมีคนโทรมาสั่งงานครับผมฮะโทรมาทาง
What the fuck
สายกาลิน่าฮะ ต้องไปรับก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นไม่มีงานทำแน่นอน
ครับ
ฮัลโหล
หิน
เออ กูไล่พวกมึงออกกูไล่พวกมึงออกกูไล่พวกมึงออก
นางออกแตก
พวกไหนฮะ
กูไล่พวกมึงออกมึงจำไว้กูไปแล้ว
พวกไหนท่านประธาน ท่านประธานไม่ระบุ
ไอเบอรี่แคมไฟ
แทนเอาปืนช็อตปืนที่มันยิงอยู่
เออจะ
ท่านประธานดำท่านประธาน
ท่านประธานเป็นลม
แทนเอาปืนที่
เออ
แพ้สนาม
มันยิง แทนเอาปืนที่มัน
เป็นโดนต้องใช้ยาหมอนตาถ้วยถอดทาถูทา
เฮ้ยเรียกแพทย์มาเรียกแพทย์
เรียน
แพ้สนาม
ถู
ท่านประธาน
ทา เอ้ยดูตูดดิดูตูดดูตูดดิอัดเอาหัว
แทนช่วยท่านประธานอีกคนนึง
ท่านประธานท่านประธานเอานี่ไปเอาวีดิกไปวีดิก
อัดตูด
ท่านประธานผมเรียกหมอมาแล้วนี่
กูตายแล้ว
ไอหมอเร็วเว้ยมาช่วยท่านประธาน
ผมไม่เกี่ยวนะท่านประธานผมยังไม่ฆ่าท่านประธานเลย
ไอคนรับใช้เร็วเอ้ย
ท่านประธานทำอะไรผมอะผมยังไม่ทำอะไรผิดเลย
มึงฆ่ากู
ฮะ
อาจจะ
ไปแล้ว
โดนไล่ออกก็แทน
โอ้ what the fuck
ไม่มีใครมองเห็นกู
แทนโดนไล่ออกก็
กูเป็นนินจา
เสียใจด้วย
ฮะ ไปบอกนี่นึกว่าคะแนนหมู คะแนนหมูเออ
ใครอยู่วะ
ก็วันนี้อยู่กับช่วงขนตูดดุดนะ
อุ้ยอุ้ยมา เอ้ยอยู่
ครับ น่ากลัว ก็วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเทม รู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้ กับคลิปเมื่อกี้ที่เราทำไป
รู้สึกว่าจะมีตัวอะไรอยู่รอบๆตัวเราเยอะแยะเลย
ครับ พูดต่อครับว่าวันนี้ได้ ว่าคลิปเมื่อกี้ทำเพื่ออะไรครับ
ทำเพื่อความฮาฮะ
มันเปล่าวะฮะ
แล้วก็มีตัวขัดขวางเยอะแยะเลย
คุณว่าน่ากลัวไหมครับ น่ากลัวไหม
น่ากลัวมากครับน่ากลัวไอ้ตอนที่ไฟกระพริบนี่แหละครับ
น่า เอาเหรอครับ กูว่ากูน่ากลัวไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเห็นดูหน้ามันดิ
แล้วถ้าเกิดปิดไฟค้างนะรู้สึกว่าจะเห็นอะไรข้างหลังเป็นตัวโทรศัพท์ด้วยนะฮะ
โอ้โหนะครับ ก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับคลิปเมื่อกี้ครับ
เออก็ แย่นิดหน่อยนะฮะบางเรื่อง
ให้สักกี่คะแนนครับสักกี่คะแนนครับ
0.0.0.0.0.0.0
นี่เรามายูแคสเลยดีกว่าหรืออะไร ก็อะไรไอ้เหี้ยน้องไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าไอ้บ้าเป็นไร พี่
ก็บายบายเพียงแค่นี้ครับกับไอ้เหี้ยไอ้ตัวเมื่อกี้มันดาว ไปเถอะ